เราไปดู donate ดิ
donate ไม่ขึ้นหรออ๋อรออ๋อรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ขึ้นไหม
อ๋อโอเคโอเค
จะไม่มีคน donate มาเหรอ
ตอนนี้ขึ้นนะตอนนี้ปักลิงก์แล้วใช่ไหม
ไม่แต่ว่าไอจะรู้ได้ไงว่าเขาตัวไหนเท่าไหร่
เออ
อ่าโอเคโอเค
คือลงก่อนเลยเหรอ
อุ้ยทำไมเสียง
ซาวซาวออก สะท้อน โอบีโอบี
กูจะตุยไหมเนี่ยเนี่ยโอแก้วไม่แก้ว เราลงเลยไหมเราซ้อมก่อนไหม
ไอ้นายไอ้นายลงก่อนดีกว่า
ไอ้นายมึงลงไปดิกูอยากดูกูอยากดู react มึงอ่ะ
ออก
กูจะได้เช็ค
นั่งไปนั่ง
หนึ่งร้อยบาทบวกหนึ่งศูนย์วิเอาไม่เอา
อุ้ยอุ้ยไอ้นายมันยังไม่เย็นเลยนะ
ชิวเหรอ
น้ำแข็งปลอม น้ำแข็งปลอมน้ำแข็งปลอมบอกแล้ว
เอาลงเลยไหม
เอาเลย
โดนไหนมายัง
donate มายัง เดี๋ยวรอ donate ก่อน แอบเราไปก่อนเลย
ไม่เพิ่มเสียงยังกดกดเพิ่มเสียง donate แล้วใช่ไหมครับ
มันดีขึ้นแล้วมันจะดี
ยังไม่มีใครโดนมาจริงเหรอ
เพราะว่ามันแปลกๆนะมัน
แต่นักกีฬานักกีฬาเขาทำกันอย่างนี้แหละนักกีฬานั่งดู
เอาเลยนะ
นักบงนักบอลเขาชอบแช่กัน เย็นๆอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะ
ใช่เหรอไม่ผมไปปรับผิดเป็นพันหนึ่งก็แบบดูเช็คด้วยนะ
ไม่มีใครไม่มีใครตุย
อยู่จะขึ้นมาก่อนไหม อยู่นั่น
ไอ้กดที่แสดงขั้นต่ำด้วยนะครับมันมีคำว่าแสดงขั้นต่ำ
ลุยจะเช็คไหมจะเช็ค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้ไปเช็คก่อนดีกว่าแป๊บนึงให้มันให้มันสมบูรณ์เลยทุกคนแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวดูให้นะเอาไงเพิ่งเลย
นั่นน่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเข้าน้ำแป๊บ
อ่าเดี๋ยวขอดู
อ่าโอเค
น้ำแป๊บพี่ เข้าน้ำครับ
มาละ
ออกมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้ใช่ป่ะนี่ใช่ป่ะนี่ใช่ป่ะ
โอ้พี่ซีเกเตอร์มีเหรอ
เดี๋ยวเผื่อมันรวน
มันละลาย
ปรับตรงนี้เป็นหนึ่งร้อย
น้ำแข็งมันละลาย
พอปรับไม่ได้ถ้ากดก็กลายเป็นตัด donate เลยกลายเป็นตัด donate ไม่ต้องกดนะครับ
น้ำแข็งแม่งละลาย
เออเอา
อ่ะพร้อมแล้ว
โอเคยัง donate โอเคยัง
พร้อมแล้ว
ครับผม
โอเคแล้ว
กูตายจอดับ
เอาจอดับอุ้ยจอดับอุ้ยไม่ใช่ อ้าวจอดับ
ห้องน้ำแป๊บเดี๋ยวฉี่ไม่ออก
จอดับจอดับ
โอเค
แป๊บนึงนอกสถานที่มันอาจจะมีอุบิเหตุกันบ้างนะน้อง
ใช่ใช่ใช่นี่สถานที่ขอโทษด้วย
นอกสถานที่ไม่เป็นไรหรอก แต่จอยังจับอยู่ปกติใช่ไหมแต่เราไม่เห็น
บอกเลยไวรัลแน่นอน
ภาพออกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
ไอ้นายเป็นไงแล้วมึงขึ้นมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยน่ะ
อ๋อเหรอ
ขึ้นก่อนเถอะ
เอาขึ้นมาทำไม
โอเคเดี๋ยวตุ้ยเหรอ
แต่ถ้าผ่านนาทีครึ่งได้หาย
หายเลยขาหายอีเหี้ย
ผมหายไปครึ่งตัวแล้วตอนนี้
จริงเหรอ
มันชาชา
ไอ้นายไอ้นายโกรธจนตัวสั่นเลยดิ
หายจริง
กูกลัวกูตอบมันในปากสั่นเลย
ไอ้นาย
สวัสดีครับต้องสวัสดีครับ เดี๋ยวรอ
รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงทุกคนรอแป๊บนึงนะ
เช็คนู่นเช็คนี่นิดนึง มันนอกสถานที่นิดนึงเฮ้ยแต่ไฟก็สวยนะไม่ได้
วันนี้ไฟสวยเลยทุกอย่างโอเคหมดเลยเดี๋ยวรอ donate แป๊บเดียว
ไม่รอจอนิดนึง
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับกดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนเลยกดไลค์ก่อนเลย
กดแชร์ด้วยกดแชร์ด้วย
เราไม่มีจอดูนะวันนี้
เราไม่มีจอดูเดี๋ยว
กดไลค์
นี้ตั้ง preview จอมาดิ
ขอเช็คหน่อย
รอแป๊บ
ไม่เกิดอะไรขึ้นวะ
สักครู่ครับ
คุยกันเสียวเสียวเสียวขาหายกลับบ้านขับรถกลับบ้านสองชั่วโมง
ได้แต่ว่าเอาขึ้นก่อนเลยว่าตอนนี้ตอนนี้เรา
ใครอ่ะ
สองชั่วโมงอ่ะ
ตอนนี้เป็นเป็นไงบ้างอะ
โอ้ยแป๊บเดียว
ขับไปขาสั่น จะทำไงอ่ะ
ตอนคืนตอนคืนรถไม่รถรถรถไม่เยอะ
บ้าไม่มีคนโดมาได้ไง
ตอนคืนอ่ะ
โอ้ยแป๊บเดียวคนเข้ามาตัวนี้เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยฝากเขาแชร์ด้วยใครดำใครฟ้าใครม่วงใครดำ
มีมีคนบอกว่าโดมันเบาครับโดเน็ตมันไม่ได้ยินแล้วก็มีคนโดมาห้าร้อยแล้วด้วยเมื่อกี้
รอแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอเช็คโดนให้ปกติเราค่อยลงทีเดียวเลย
โดเบา
เออ
จะลงรอบแรกจะไหนอ่ะ
อ๋อโดโดคนดูไม่ได้ยินโดเน็ตเขาบอก แป๊บหนึ่งนะครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
อาจจะต้องเลือกอ่าลำโพงที่ออกเป็นลำโพง โดเบามาก ไอเอเดินงานเออแป๊บหนึ่งกู
เดี๋ยวผมเดินแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
เลือกเลือกเลือกอ่าไอ้นี้เลือกเป็นไมค์ไหนครับ
รอสักครู่ เป็นไงเอาอาการถามอาการอะไรก่อนนะ
อันนี้
บอกบอกบอกแชทก่อนว่าเป็นไง
เพราะว่าคนดูไม่ได้ยินโดเน็ต
เย็นแบบเย็นจัดเย็นเจี๊ยบ
อันนี้เรายังไม่ได้เลือกเนี่ย
เย็นเจี๊ยบ
เราใช้ตัวไหนที่ออกเสียง
ถึงใครก็ดูไหม
เรายังไม่ได้เลือกมันก็เลยไม่มีเสียงโด
โอ้โหอาบด้วยเหรอ
เราใช้ตัวไหน speaker
เพราะว่าอันนี้มันมีน้ำแข็งด้วย
อ่าเราลองใหม่ ว่าคนดูได้ยินหรือยัง
อ๋อ
ลองลอง test
ใช่ครับผม
กล้ามเนื้ออักเสบตอนนั้นนั่งนานๆนอนนานๆ
ระบบหน่อยก็ได้ครับเดี๋ยวถามคนดูว่าได้ยินไหม
แก้กล้ามเนื้ออักเสบ
อะไรเงี้ย เออ
จะได้เห็นลุงเอโชว์การแสดงหลัก
เฮ้ยจริงเหรอ เข้าอีกรอบดิ ลงไปอีกรอบเลย
อ่าโอเค
เลย
เดี๋ยวผมลองฟังในนี้
ให้ลงให้ลงเช็คดิ
แล้วก็ไปเตรียมชุดมาเรียบร้อยอยู่ในฟอร์ดหนาวอีก เจริญ ก็นั่งหนาวสั่นกับลุงเอตะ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 กลับอ่ะ
ไม่ได้ยิน donate ไม่ได้ยิน เลือกไม่ใช่ไมค์อันนี้ครับ อันนี้ไม่ได้ยินเพราะเปิดในไลฟ์ไม่ได้ยิน
สักครู่นะครับเดี๋ยวรอทำให้มันเสถียรก่อนแต่ลงแน่ไม่บิดไม่บิดไม่บิดแน่นอนลงแน่
ยังเบาอยู่คนดูบอก อาจจะต้องเป็นลำโพงตัวอื่นอีก
เอ้ย <laughs> ให้ feel อยู่กับเพื่อนนะแบบว่าไปเที่ยวให้ feel แบบว่าเหมือนไปปีใหม่ไปเที่ยวกับเพื่อนนะอย่างเงี้ยดีนะลงอ่างอะไรไม่ใช่เขาเรียกว่า
ยังไม่ได้ยิน
แบบเราเช่าพูลวิลล่าเช่าอะไรเงี้ยอยู่กับเพื่อนเงี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ยดีนะ
ทดสอบระบบ alert
พี อาร์ที่อะไร พี อาร์ ไม่เขาไม่เขาไม่เช่า พี อาร์ ไม่นี่ก็จะลุงเอพาไปเช่าอ่ะ เนาะไปกันใหญ่อ่ะ ไปกันใหญ่อ่ะ ไปกันใหญ่ น้องอะไร ลุงเออะ
อันนี้ได้ยินละ
เออไม่ต้องไม่บอกใครไม่รู้
โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วทุกคน
ได้ยินแล้วเออ
ล่าสุดอะล่าสุด
คนดูได้ยินเสียงเอไหมครับได้ยินแล้วครับ
แต่กูไม่ได้ยินข้างนอกไงเมื่อกี้เนี้ยผมไม่ได้ยินข้างนอกไง
เออแล้วข้างนอกไม่ได้ยินอีก
ล่าสุดอะ
อืมเพราะนอกไม่ได้ยินนะเว้ย
ทำไงทีนี้
เออ เออรอบหน้าชนด้วย
ทดสอบระบบ alert
รอบหน้าชนด้วย
แต่ข้างนอกไม่ได้ยิน
ข้างนอกเห็นจอแล้วแต่ว่าพอยคือตอนนี้เรายังไม่ได้ยิน speaker ไง
โนเน็ตยังไม่ขึ้น อ่าไม่เราได้ยินเสียงเอง
ทดสอบระบบ alert
เราไม่ได้ยินเสียงโดนิต ไอ้ทีเนี้ยมันจะขึ้นนี้แต่ว่าเราจะไม่ได้ยิน
แป๊บนึงอืม
เดี๋ยวเรารอแก้ทุกคนนะแป๊บหนึ่งนะมันนอกสถานที่นะครับเย็นๆนะ
นะครับ เอารอ
มันอาจจะ
รอสักครู่
ทดสอบระบบ alert
ไอ้นายรหัสมึง
รอปะแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
แป๊บนึงครับ
ทดสอบระบบ alert
มันได้ยินมันได้ยินใน
มันนี่ในโทรศัพท์เหรอ
stream มันได้ยินใน
อ่ะตอนนี้ทุกคนได้ยินแต่ว่าอ่ะเรา
ของพี่เปายังไม่ได้ยินไง
ใช่ใช่พวกเราจะไม่ได้ยินตอนนี้ เดี๋ยวรอให้เขาลองก่อนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะระหว่างรอก็ฝากกดไลค์ด้วย
อ่ากดแชร์ด้วย
อืมกดไลค์มาก่อนกดไลค์มาก่อน
เสียงลมหายใจดังไปใครไม่จ่อไปเขาบอกว่าเสียงลมหายใจหายใจหืดหืด
เสียงลุงเอแหละเมื่อกี้
ทดสอบระบบ
เสียงมึงอะกู
ใช่เหรอ
alert
เออเสียงเต่านินจาเนี่ยพูดไปแล้ว
ไม่เคยหายใจขนาดนั้นหรอก
กลัวไง
รอแป๊บหนึ่งนะน้องนะ หยุดหายใจที่รำคาญ คนดูให้หลุดหายใจเขาบอกว่ารำคาญเสียงหายใจ ใครมันจะไปหยุดหายใจได้วะ ก็พูดไปเรื่อย
donate เป็นไงบ้าง
ไม่พี่ซีเคเนี่ยเขาแจ้งมานี่ไม่พี่ซีเคหายใจแรงมากซีเคกลัวครับ กลัวน้ำแข็งเปล่า
ไม่ครับ นิดหน่อยครับผมนิดหน่อย นิดหน่อย
เดี๋ยวก็รู้ซีเคแพ้เอคาบ้าน
รอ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 แป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวลุงเออ่านแชทให้น้องระหว่าง
ทดสอบระบบ alert
อืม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 
รอเขาแก้ปัญหา นะครับวันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์วันศุกร์นะครับ
คือมันเห็น
ไปพฤหัส
นะเออวันพฤหัส
เออหลงวันอีกแล้ว
ใครบูทไม่ ไม่จ่อเหรอ ไม่ไม่บูทนะน้องลุยได้ยินปกตินะครับเอาไม้ลงมาที่คางหน่อย เอาไม้ลงมาที่คางหน่อย
เออใครหัวใจวะเราปะวะ
เอแกล้งไม่อยากลงไม่ไม่ไม่ได้ไม่อยากลงนะครับจะลงอยู่ครับวันเกิดโจต้าให้อ๋อโจเจโจต้านะครับ
ทดสอบระบบ alert
กินอะไรดี ไปลองกินกะเพราก็ได้น้องกะเพรา เดี๋ยวเราอ่าน หายละโอเค เสียงไม้ดังไปนิดนึง เขาบอกเสียงไม้ดังไปนิดนึง
อืม
คนดูบอกหลายคนบอกเสียงดังเสียงไม้อาจจะดังนิดนึงลดลดวอลลุ่มหน้าได้ท็อปก็ได้ครับ
ทดสอบระบบ alert
ลดลด ลดเสียงตรงไม้ มันอาจ ไอ้ลำโพงที่มันออกตัวนั้นมันชื่อตัวอะไรครับ
รอรอรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
ใช่ครับ
จำได้ไหมมันต้องเป็นเลือกเป็นตัวเดียวกัน
เราสักครู่เราสักครู่ ให้เราได้ยินเสียงโดเน็ตด้วย
ปกติมันต้องอยู่ที่
อะไรนะ
เสียแล้วเพราะไม่มันไม่
เดี๋ยวมึงค่อยลง
มันลงไปแล้ว
เดี๋ยวกูก็ลงอีกเออ
มัน วันธรรมดาเราไม่ได้อาบน้ำยังกับน้ำแข็งไง อาบน้ำน้ำอุ่น เหมือนมีคนมานวดให้ไหมแบบว่าเวลาแช่น่าจะเหมือนมีคนนวดให้อะ เออแบบมันชาทั้งตัว แต่ก็จะคนละ feel
รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับแป๊บนึงครับ ตอนนี้คือตอนนี้ donate มันไม่ขึ้น
ใช่ครับ
ไม่ขึ้นจอไม่ว่าแล้วกูก็ไม่ได้ยินด้วยตอนเนี้ย
ทดสอบระบบ alert
อ่านี่ได้ยินแล้ว
โอเคอันเนี้ยอันเนี้ยระบบทดสอบระบบขึ้นแล้วเนี่ยแต่ว่า point คือของของของคนดูยังไม่ขึ้นเลย
เปิดให้แล้ว เปิดให้แล้ว ดัง
ทดสอบระบบ alert
มันได้ยินแต่มันค่อนข้างเบานะเนี่ย ปรับเสียงหน่อยใช่ไหมโอเคครับโอเคทุกคนเริ่มโอเคแล้ว ทุกคนรอแป๊บนึงนะครับพี่ๆเขากำลังแก้อยู่ใจเย็นนะหนูๆ อ่าแล้วเขามีคนแจ้งว่าไมค์พี่ซีเคอาจจะดัง